วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดวาร์ปแฟนสาวของอาร์ตพศุตม์นะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าเก่งเปรี้ยวสวยแซ่บโอ้โหครบเครื่องเลยค่ะ คอย support อยู่เบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังแฟนหนุ่มอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะแน่นอนค่ะว่าทางด้านเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บค่ะ มีการออกมาเปิดเผยโฉมหน้าหวานใจตัวจริงของหนุ่มอาร์ตพศุตม์ค่ะ พร้อมกับมีการระบุข้อความนะคะบอกว่าทั้งคู่เนี่ยมีการคบหาดูใจกันมายาวนานกว่า หก ปีแล้วค่ะ แล้วลูกค้าของร้านคุณชายหมูกรอบเนี่ยมักจะคุ้นหน้าคุ้นตาเธอคนนี้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะว่าเห็นเธอยืนสับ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 หมูด้วยลีลาที่ไม่ธรรมดา แล้วก็ต้องสะดุดตาเพราะความสวยของเธอค่ะ เธอก็มีการสับหมูได้อย่างคล่องแคล่วด้วยนะคะ ขยันมาก ที่สำคัญเลยคือแม่ค้าคนนี้คือบอกก็รู้แล้วคุณผู้ชมค่ะ เห็นหน้าก็รู้แล้วค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ แต่พอเข้าไปส่องใน อินสตาแกรม แฟนสาวของหนุ่มอาร์ตนะคะ เธอมีการใช้ชื่อ อินสตาแกรม ว่า Sassy Peach ค่ะ ซึ่งเธอก็เพิ่งลงรูปคู่ Happy Birthday หนุ่มอาร์ตพศุตม์ด้วยนะคะ พร้อมกับมีการอวยพรให้กันแบบหวานเจี๊ยบเลยค่ะ มีการบอกนะคะบอกว่า Happy Birthday นะคะคุณชาย มีความสุขมากๆ แข็งแรงแข็งแรง ธุรกิจประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป รวยๆปังๆ จะอยู่คอย support ข้างๆแบบนี้ไปตลอดนะ แฮชแท็ก คุณชายหมูกรอบ เห็นแล้วต้องบอกเลยค่ะว่าคุณผู้ชมขาเป็นแม่ค้าหมูกรอบที่นอกจากจะเก่งนอกจากจะขยันแล้ว อื้อหือ ความสวยความแซ่บครบจบในคนเดียวเลยค่ะ จนชาวเน็ตหลายคนนะคะ เข้ามาชมไม่ขาดสายเลยบอกว่า อืม จริงไม่เถียงเลยคือสวยแล้วก็เหมาะสมกันมากๆเลยทีเดียวค่ะ